การทำร้ายร่างกายกับทะเลาะวิวาทนะครับ ต่างกันอยู่ตรงที่ว่าการทำร้ายร่างกายคือเราถูกทำร้ายจริง ๆ โดยที่เราไม่ได้ไปยั่วยุเขาท้าทายเขาหรือบอกให้เขามาทำร้ายเรา ถ้าเป็นในลักษณะนั้นจะเข้าสู่การทะเลาะวิวาท แล้วเวลาเราไปแจ้งความตำรวจตำรวจก็จะมองว่าทะเลาะวิวาท เราไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกาย เมื่อสู่กระบวนการของทะเลาะวิวาทก็เท่ากับว่าเราเป็นผู้กระทำความผิดด้วย ไม่ใช่ผู้เสียหายที่แท้จริง เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับ เวลามีเรื่องมีอะไรระงับสติระงับอารมณ์ให้ดี ไม่มีเรื่องดีที่สุดครับ ถ้าโกรธมากอะไรมากเดินหนีได้เดินหนีดีกว่า การยอมไม่ได้ถือว่าแพ้ ทนายกรหวังดีนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนไปจบชีวิตด้วยการถูกดำเนินคดี บางคนก็ต้องติดคุกติดตาราง เสียเงินเสียทองมากมาย เสียให้ค่าทนายความ ทนายกรบอกเลยว่าในฐานะที่เป็นทนายความ ไม่ได้อยากให้ลูกความอ่ะต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นน่ะขอให้ฟังทนายกรให้ดีนะครับ ทนายกรหวังดี เป็นไปได้ ไม่มีเรื่องดีที่สุด การยอมไม่ถือว่าแพ้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ยังไงก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังที่สุดนะครับ